เล็กๆน้อยๆโอเคหยุดกันใครมีเพื่อนชวนเพื่อนเข้ามาค่ะใครมีแม่ชวนแม่เข้ามาใครมีพ่อชวนพ่อเข้ามาใครมีน้องชวนน้องเข้ามาเราจะคุยกันเรื่องสําคัญนะคะโอ๊ยเราจะคุยกันเรื่องสําคัญสําคัญขนาดไหนขนาดที่ว่าพลาดไม่ได้ ชาทวิสจะต้องตกใจชาทวิสจะต้องดีใจชาทวิสจะต้องมีความสุขเฮ้ยเมันผิดกังมอะแงใสเขาไม่มีความสุขแลยแหละเราเริ่มกันได้เลยไหมคะได้เลยค่ะเราก็แค่จะมาบอกว่าอะไรคะน้องอินในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนอะไรกรกราคมเดือนนี้ทำไมคะน้องอิน เราจะมีการจองบัตรแฟนมี้เวลาบ่ายสองสององอันนี้กดหัวดิเวลาบ่ายสองใช่แล้วค่ะทุกคนก็คือว่าเราจะมีการกดบัตรแฟนมิสของพวกเราเฟซเซลเพเซลฟิร์ t ไ i m e นะคะทุกคนก็อย่าลืมไปกดบัตรกันวันที่3 1มตอนบ่ายสองนี้ ใช่ะคนนี้เป็นใครอ่ะชอบอะใช่ค่ะก็คืออยากให้แบบมาหาก,กันเยอะๆเพราะว่าแบบว่ามันก็เป็นแบบใช่แล้วก็เป็นแบบ first time, first time. อ้าวเฮ้ยเสียงอะอยากกินเ้าเป็นครั้งแรกของเรานะคะใช่ค่ะ,ะที่<า>จะได้จ<า>ัดแฟน,นมีตกันบนหัง <laughs> ยังไงคะใช่แ <sketches> ล้วโอ๊ยอะไรอ่ะซึ่งวันนี้เราจะมาชี้แจงรายละเอียดกันว่ามันมีอะไรบ้างมีใครอยากรู้อะไรบ้างก็เองแกล้งพิมพ์มานะอยากรู้อยากรู้ค่ะอ่ะเราจะได้เจออะไรบ้างคะเนี่ยมีคนบอกว่าสปอยงานมิดหน่อยเริ่มอ่ะอย่างแรกเลยนะคือเพลงจะเต็มมากทุกคนใช่เรามีเพลงมาเยอะมากใช่และอย่างหนึ่งนะสิ่งที่เราชอบทํากันคืออะไรคะน้องอินเพลงเราอ่ะ ชอบเราในคะน้องิพวกเราอ่ะก็จะเป็นเพเซลการละครอะเพซเซลการละครเพซเซลการละครวิวอะไรพเคการเล่นหุ่นกระบอกมือกระบอกโอเคไม่มีหนซื้อแล้วแบบโอยไม่าเป็นิวการเล่นหุ่นกระบอกมือหรอ พสเซลการละครนะคะเออเราจะมาเล่นละครให้ทุกคนดูกันูกันแล้วมีกิจกรรมอะไรอีกคะแล้วก็ยังมีการพูดคุยนะคะตอบคำถามใช่เรามีตอบคำถามแบบว่าสงสัยอะไรรู้อะไรหรืออะไรอย่างนี้ก็เราก็จะมาตอบคำถามกันในนั้นด้วยค่ะทุกคนเูกันล้มิก็แบบว่า เลสคำถามไปเลยนะถามเลยก็เดี๋ยวจะตอบให้ไหนตอบได้ก็จะตอบไหนตอบไม่ได้ก็ขอคิดดูก่อนขอคิดดูก่อนแล้วมีอะไรอีกคะเราจะตอบคำถามแล้วก็จะมีเล่นเกมกับชาววิศใช่ก็ชาทวิศแบบว่าเบื่อเราแล้วแบบว่าดูแต่ในคอนเทนต์ไงมันที่ย่าไรไห่ก็เหมือนกับว่าแบบ คราวงนี้ในทวีทุกคนก็จะได้มาลองเล่นเกมกับเราดูนะคะว่าแบบมันจะเกิดอะไรมันจะเป็นยังไงลิงเกมกับ p ิเซลไงใช่แล้วใช่ใชซึ่งบัตรเนี่ยแฟนมี้มันก็จะมีอยู่3ราคานะคะทุกคนมีทั้ง2อ0 0 5 0 0้าแล้วก็750อาซึ่ง2อง0ังงนห้าคี่มมาก premium p e i เป็นคือล้อนหลามที่สุดเลยล้นหลามจริงปะเนี่ย สิ่งไม่ว่าจะเป็นได้ดูในรอบซ้อม rehearsal และลายอิฐได้ลายไฮทัชได้ลายอิฐได้ลายอเซลฟี่แล้วเซลฟี่ก็คือแบบว่าเป็นเซลฟี่แบบสามารถแบบถือกล้องอย่างนี้เลยแล้วก็แบบเซลฟี่อย่างนี้ได้เซลฟี่กับพวกเราทั้งสี่คนเยนะคะทุกคนใช่แล้วถ้าใครอยากได้ไฮทัชหลายๆรอบก็ซื้อบัตรหลายๆใบได้เลยค่ะ ลืมไปซื้อบ,บัตรกันนะคะทุกคนใช่ค่ะส่วนแบบว่าบัตรพันห้า 1, กับบัตรเจ็ดร้อยห้าสิบก็จะได้เป็นแบบลุนสิทธิ์ดีกว่าก็จะไม่ได้ถุงที่นั่นก็จะได้ลุนสิทธิ์นะคะก็จะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะในบัตรพันห้า 1, กับบัตรเจ็ดร้อยห้าสิบในวันที่สิบเก้านะคะต้องรอติดตามนะคะแต่ก็มันก็แบบขาบสองพันห้าก็ได้ ใกล้ชิดน้มกลมหลอต้องจับเนค่าตัวเมื่อกี้เห็นคนถามว่าเป็นบัตรยืนหรือบัตรนั่งคะเป็นบัตรนั่งนอนก็ได้นอนจะยืนได้ไหมได้ถ้าอยากนอนก็ซื้อสักสามที่เนอะพอดีนอนเลยเอออ่าแล้วก็พวกการสุ่มในบัตร ราคาอื่นๆโอเคไม่มีอะไแล้วคุยไปแล้วอ่ะอ่ะอช่วงตอบคราะว่าจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่เท่าไหร่ลรอพูดเรียววันที่สิบเก้าสิบเก้านะคะทุกคนก็ถามว่าผู้เสือได้ไหมคะสิบเก้าเดือนไหนคะเดือนหน้าค่ะก็คือเราจะมีงานวันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเราจะประกาศวันที่สิบเก้าก่อนเลยใช่เพิ่งรู้กันทำไมค่ะตาไม่ทันตาไม่ทันช่วงนี้น้องเหนื่อยใช่ ทุกคนมีคำถามอะไรไหมมีสเตจเดียวไหมครับเห้ยเรารอดูในงานเนาะเราก็จัดอ่ะฮะเราก็ใส่เดียวกันเลยไหมอยากดูเปเชลต่อยกันหรอคะติดอะไรเอางี้ขออนุญาตมีคนขออนุญาตผมได้ดูฟรีอะครับนี่คืออะไรทำไมอะเป็นอะไรอะทำไมได้เป็นอะไรอะเรายังไม่ได้ดูฟรีเลยนะเปเซลก็เสียตังค์เข้ามาดูอ๋ออ๋ แล้ไอจํได้เออที่ได้2องพก็คือจะมีรอบรีเฮอร์โซ่ใช่รีเฮอร์โซ่คืออะไรการที่จะมาได้ดูพวกเราในระหว่างเราซ้อมใช่ไหมเป็นตอนซาวเชคซาวเชก่อนเริ่มแสดงก็คือรีเฮอร์โซแล้ววันงานอาจจะเกิดขึ้นวันที่21เเลยอ่า ก็คือถ้าได้แบบสองพันห้าก็จะได้เข้ามาดูเราทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นพันห้ากับเจ็้ห้าสิบก็จะเป็นแบบสุ่มสิทธิ์นะคะคนใช่เลยเพราะฉะนั้นเราอยากไปสุ่มไปสุ่มเลยเราต้องเอาให้ได้เลยไปสุ่มไปสุ่มเลยไปสุ่มมันเด้อนะก็อยากให้ทุกคนมาแบบว่าจริงๆในราคาไหนก็ได้ใช่สองพันห้ามันได้อะไรเยอะจริงๆนะเจ็ดร้อยห้าสิบก็คุ้มอยู่นะเจ็ดร้อยห้าสิบก็คุ้มแล้วจริงๆคุ้มแต่ว่า มา2อ0พก็ไม่ต้องแบบลุ้นมากไงแต่ถ้าเก<ช>ิดเป็นสายลุ้นเนี่ยก็ฟาดไปเลย7 5 0 1 5 0อห้าสินห้าไปเลยมีอัลบัม้มหรือกู๊ดขายาง,งานไหมคะมีมีแน่นอนแต่ว่ายังไม่บอกว่าคืออะไรคะ่ะต้องเตรียมนี้โอ้โหมันเป็นสเปเชียลด้ยนะโอ้โหช่เพราะว่าแบบเหมือนไม่เคยขายที่ไหนไหมใช่เพราะงั้นก็ต้องมานะทุกคน จองคิวไว้นะทุกคนเดินทางก็สะดวกนะจัดลีดคอนเน็กน่ะโอ้โหสยามไปลงไปง่ายนั่งบีทีโองบีทีเอสเริ่มขายบัตรวันไหนวันที่3านะคะเดือนไหนคะเดือนนี้ค่ะก็คือวันอาทิตย์นี้แล้วใช่ตอนบ่ายสอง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 คุณเราน่ยจะเตรียมการกันอย่างดี เราจะซ้อมเพื่อไปเจอทุกคนเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันคุ้มแน่นอนใช่ขับรถนาลองเล่นเต้นแสดงใช่ใชแสดงดีไม่ดีค่อยว่ากันแต่มีแน่นอนดูไม่ชันมักคายอะไรนะพอเทียคอเทียกบ,ก,บกมเหรอเมก็บอกมือหรือเปล่าตัวชื่อตัวละคระอะมีแค่คนจะไปรอบเดียวค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ใส่ให้ได้เลยนะคะบอกว่ามีแต่คนจะไปสองวันห้ากลัวกดบัตรไม่ทันอองจริงนะนี่ว่าทันนะอืมแบบว่าอาจจะไม่ได้การแข่งขันสูงขนาดนั้นใช่แบบแต่ว่ามันก็อาจจะมีคนที่แบบซื้อหลายใบไงใช่ก็อาจจะสูงก็ได้นะใช่ก็ลองดูไหมล่ะก็ดูดิเอาจรจิงไม่ต้องไปกลัวครอย่าไปกลัวเลยค่ะว่าจะพอหรือไม่พอจะทันหรือไม่ทันยังไงก็ทันค่ะ ซื้อบัตรเจ็ด้อละกันเก็บตังไปซื้อของหน้างานอันนี้ก็เป็นเอ่อเป็น <Idea S 2> เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันใช่เพราะทุกบัตรได้ทั้งไฮทัชและโปสเตอร์แน่นอนใช่แค่ได้ไฮทัชก็โชคดีขนบบไหนแล้วเนี่ยคุ้มมากถูกไหวอันนี้ก็คุ้มไม่ไหวแล้วนันี่มีจุดรับฝากของหรือจุดมาให้ศิลปินไหมคะมีค่ะมาให้ฝากวบริเวณหน้างานได้เลยถึงมือเพเซลแน่นอน จะเอาอะไรมาให้ก็จะลาไปหมดเลยหนูยอย่าอะไรนะหนูยอย่าตีความ๊อปของวงตัวเองน้อยขนาดนั้นลูกคือสงครามทวิตบอกมาจริงเหรอเราจะรอดูนะเราจะรอดูวันที่สามสิบเอ็ดนะเอางี้เอางี้ขอแบบสองกันโซเอาได้ปะเราจะรอดูนะว่ามันจะเดือดแค่ไหนอะอยากให้แบบแบบโซเอาอะการแข่งขันสูงแน่ค่ะเพราะพีเซอร์เป็นวงมันแมสโอ้โหว่าไปหวาไปสาทุ อันรฝากของให้เพซเซลให้ทีมงานได้ไหมก็อีกจุดะฝากของทีมงานจุดหนึ่งเพเซเซลเป็นคนรับฝากแต่ว่าถ้าเอาของทีมงานมาไว้เพซเซลก็ระวังเพซเซลขโมยไปนะได้เหมือนกันค่ะได้เหมือนกันค่ะถ้าเอาของเพซเซลฝากทีมงานก็ระวังทีมงานขโมยไปเฮ้ยอใช่ไหมโอ๊ยพิวินตผมมีผักขึ้นไปเต้นบนเวทีไหมคะ ก็ต้องน่าจะต้องจ่ายแบบพิเศษจ่ายเจ็ดพันห้าเดี๋ยวเพชนั่นดูเอ้ยออหนูสวยไหมล่ะเมื่อกี้เนี้ยก็มีแต่ใจอ้อนๆ่อยเร็ววันอาทิตย์นี้แหละอาทิตย์นี้แล้วใช่ทุกคนวันอาทิตย์นี้แล้วนะอย่าลืมมาซื้อบัตรกันนะคุ้มนะมากเลยนะคุ้มมากเลยนะเนี่ยคุ้มนะมากละเม่นนะเนี่ย ไปชวนเพื่อนๆมาด้วยนะคะใช่แบบแบบตัวเราเองไปดูสองพัห้าแล้วชวนเพื่อนๆมัดูเจ็ดห้าสิบก็ได้เอางั้นแยกกันพี่แต่ถ้าอยากให้แบบนั่งคุยกับเพื่อนก็ให้เพื่อนซื้อสองพันห้รือแม่ก็ซื้อให้เพื่อนไปเลยใช่ตื่นเต้นัไหมะ่วนคนโปรดไปดูวงดนตรีโปรดไงเออฮะใช่ไงโรแมนติกออกก็ใช่ไงอ๋อ ก็สิบก็ห้าพันมีแฟนก็ลากแฟนมาอะไรอย่างนี้ใช่วันวันวันอะไรอ่ะพี่วันจะมีผิวโอจะมีผมหน้ามาไหมคะอยากให้มีไหมคะก็ต้องที่ว่างนี้ดีไหมนี่อยู่ที่สิวของอุ๋มบัญชาไม่ก็นี่ไงมีครึ่งหนึ่งไม่มีครึ่งหนึ่งไม่เลือกให้เลือกวันนั้นเป็นฟิลนี้เออแล้วถ้าถ้าสูงอยากได้ฝั่งอยากได้ฝั่งนี้ก็ต้องถ่ายอ่ะดีค่ะ วันนั้นไม่มีเล่าผมน้ำมายาวแต่ว่าไ่รูว่าใช้อะไรอ่ะใช้ใช่ใช่สีขวดสีเขียวถ้าจ่ายหนึ่งล้านจะได้เป็นรองเพลงกับเพรสเซอร์ไหมคะจ่ายมาแล้วค่ะได้บริษัทไปด้วยอุ๊ยคนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวพาแฟนไปดูด้วยแล้วตัดตัดภาพไปอันนี้หาแฟนให้ทีค่ะทำไมเนี่ย เออถ้าแฟนมีเพซลนะแล้วแบบว่าคนที่คุณนั่งข้างๆอาจจะเป็นแฟนคุณแนอนะคตก็ได้นะเอ้ยปปะปอุ้ยเดี๋ยวเอาแฟนมีแต่คนจะเอาแฟนไปอวดนะซันเหรอคุณซันเหรอจะมีเซอร์ไพรส์ไหมเพซลการแสดงนี่ว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดแหละเซอร์ไพรส์สุดๆเดี๋ยวเเป็นอะไรที่แบบคนขอมาเยอะมากแล้วก็จะมีจริงแล้วแล้วเราจะจัดให้เลยในงานนี้ จัดให้เลยใช่จัดเลยรู้หรือ,อยังเราเราเล่นเป็นไรไม่รู้รู้หรือยังพี่ก็ไม่รู้เอเอ <laughs> เมื่อวานวาหนูหลายแล้วมีคนถามว่าสปอยหน่อยหนูก็หนูก็ <laughs> <laughs> คือฮะคือให้รู้ก่อนไม่ได้กลัวหลุด <laughs> ใช่แล้วน่ากลัวหลุดเนาะเนี่ยอย่าทำใหลุดเข้าใจไหมรู้เลย น้องอะไปรู้ว่าเล่นอะไรก็คือวันนั้นเลยนะใช่โกนหลุดโกหลุดเพราะว่าเพเซลนี่เก่งอยู่แล้วเรื่องเรื่องเนาะเล่นละครอะไรละกินพอไว้ได้เลยเพเซลอะนั่งสี่คนไม่ควถามว่ามีกี่ที่นั่งเขาเลื่อนว่ามันมีกี่ที่นั่งไม่บอกหรอกลองลองแบบลองแก้กดดูไหมลองแก้กดกดประมาณหมื่นที่นั่งโอ้โหวาาแล้วสองนาทีหมดนะขอส่วนเรา้อยไปแสนเพซเซลยิ่งดังๆอยู่ นาจมังคลาไลยน่าจมงคะอะไรมีของออฟฟิเชียลขายหน้างานไหมมีค่ะเป็นของพิเศษด้วยใช่ดเรมอนไม่เคยขายที่ไหนใช่ของพิเศษมีที่นั่งในใจน้องไหมต้องจ่าย5,000 5,000อีกเหรอเอาไปเลย เอาสสววเซนซิลขวดเขียวไปโบกในงานได้ไหมคะได้เลยโหลูกค้ารักไม่ไหวแล้วเนี่ยทนาดนั้นเลอ่ะถ้าไม่ว่าซื้อบัตรเฉยๆแล้วไปได้ไหมครับแล้ไม่ไปได้ไหมเฮ้ยทำไมไม่อยากมาเจอกันเหรอทำไมไม่เข้าใจอ่ะ <S <S ขอ,อ,อให้ผลไม่ได้ไหมถ้าออให้ผลมาสักสิบข้อเราจะโอเคโอเคถ้าไม่ให้ผลมาก็คือ โชว์ของพวกเราก็คือเราจะทำอาหารเทียนทวิตทุกคนแต่ว่าทวิตต้องกินนะแต่ต้องกินนะต้องกินให้หมดนะจะจ้องจ้องไม่กินก็จะต้องกินจะมีแท่งไฟไหมคะในอนาคตหนูในอนาคตละกันอะไรย์ซีมาบอกยูอาร์ซิมาบอกอยู่ต่างจังหวัดอยากไปมากค่ะหืออะไรอะนางคือเครื่องบินมาเลยพี่สาวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นครั้งแรกของพวกเราแบบว่าแฟนมีครั้งแรกของพวกเราก็ต้องมาเพราะมันจะพิเศษมากๆนะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆใช่หนึ่งนะฟูดซับนาเข้าได้ไหมคะอาหารและเครื่องดื่มนําเข้าไม่ได้นะคะแต่ว่าฟูดซับเอามาฝากให้กับทีมงานถึงนง้องๆได้ไม่มีปัญหาได้เดี๋ยวน้องๆกินให้แต่ทีมงานกินให้ระวางทีมงานก่อนเดี๋ยวทีมงานกินหมดก่อนเขียนตัวใหญ่ว่าให้เพรสเซลใช่ค่ะทุกคนเขียนตัวอย่างนี้เลยนะคะว่าสรต็จสุเดนทอด มีแล้วมันเป็นทอดกระจายไปแล้วไงใครได้ไปบ้างไปอ่ะไม่ <an S 2> <c oughs> ได้อยู่ที่หนูถุงชมพูอ่ะถุงชมพูของเพเซลให้ไปหมดแล้วใครเอาไปกินกินไม่กี่คำเองนะไม่รู้แล้วนี่ชอบกินทุเรียนทอดเนียแล้วนี่ก็ชอบกินแล้วมันหายไปไหนไม่รู้หนูไม่ได้กินแล้วหนูวางไว้อ่ห้องพี่เอามึงเอาเคยมา ของกินของกินขายในงานได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้โนกินกันไม่ได้โนแต่แต่ว่าเราหาเพื่อร่วมธุรกิจกันในงานได้ค่ะแบบคนข้างๆเราอาจจะสนใจอยากทำธุรกิจเดียวกับเราอะไรเงี้ยแล้ว่อยไปต่อยอดต่อคือมาหาเพื่อล่วงได้นี่นี่คำถามนี้น่าสนใจสุดเลยแล้วเพชรเซลอยากกินอะไรไหมคะ จะได้บอกมามีเฟสเซลให้เตรียมไว้ให้ค่ะเฟสเ้ลกินได้ทุกอย่างเลยมามีอยากเสื้ออะไรก็กินได้หมดเลยใชค่ะกินได้หมดตักบาตรอย่าทำเฟสเซลนะโอ้ยเอางี้อันโยงอาซิโบโบลาบุโบลาโยกเชโยเข้มาโบเขมาโบโยกกระชสีวงอะไรจะเตรียมไปโบกสีเหลือง ช่เย็บเยนโลมีโทนมันมันเยนโลแบบมีโทนอ่ะแคสคันแคสอะไรนึ่าเอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่เดี๋ยวบอกนะคะออกอ่ะภาษาเกาหลีนอเชนมุนมอมุดจนูนีนูนิบชโชซูเมืเมสิเกสตาลีกูจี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  b a b บ baby บ a b y จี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 บบี้หรือว่าจะเป็นนันผิตันนเงินเงินเนมเนมักชุมารชุมุน ใชาทำนานเหรอเธอซื้อมะเขือเทศอุ้ย uhh อุ้มอิ่มใจเลยพู้สพออร์ตมะเขือเทศไม่าย็น้องๆกินไงอย่าอย่าเลยเดี๋ยวเห็นพี่อุ้มร้องไห้กันนะแล้วสวิตบอกว่าอยากเห็นเอ วานทีหรอวนทีงามทำที่เหลือเาปแบงไปโบกได้นะโรสเวทอเดียเป็นวงมุงกดนะคะก็ทุกคนอย่าลืมนะพาเพื่อนๆพี่ๆแม่แม่แบบว่าทุกคนมาดูด้วยพวกเราเต็มที่มากนะคะงานนี้ยังไงก็ฝากให้ทุกคนแบบว่าไปกดบัตรกันนะวันที่สามสิบเอ็ดนี้เลยนะคะแต่ว่าถ้าใครกลัวกดไม่ทันก็อินเห็นมีคนอะไรนะรับกดด้วยนี่ ไม่เราต้อกดเองว่าดูคนกดเองกดเองกดเองหรือว่าเขาอยากแบบกดเองด้วยแต่ว่าก็ควรไม่ได้ด้วยก็เลยคนอื่นกดให้ด้วยบายกีโมงครับมีคนาไม่ซอแค่ไหนไม่ต้องรีบตื่นเช้ามาเนาะมีเวลาตื่นกินข้าวก่อนแล้วก็เดินทางหรือว่าแบบเตรตัวใช่อันน้ำสระผม เือไม่ต้องสระผมแล้วก็ไม่ต้องเสื้อใส่เสื้อผ้าท <คำ S 1> ไม่ต้องใสเสืส้อผ้าที่แมทแค่จะเดินไปบากบอยเท่า,านั้นเองให้แบบแบบบ,บอยแบบแบบบอยแบบแบบบอยทุกวันท<ค>ำใแห้งไฟ<ช>หน่อยไม่งั้นจะเอาเพชรเจลไป,ปบวมเอ้ยเฮ้ยไอเดียดีๆนะแต่เอาเอาดิอยากเห็นนะมือ <c oughs> จะเหน็ดแนวดิมือจะเปียกมาเลยอยากเห็นนะเขาห้ามเอาของเข้าเลยอ๋อห่าน <c oughs> ่า บอกเห็นแล้วย้ำอีกรอบดีกว่าว่าเราจะได้เจอกิจกรรมอะไรบ้างบนเวทีพูดเป็นเลยก็จะมีการแบบกิจกรรมโชว์ร้องเพลงมากมายมากมายเอาให้น่าสนใจที่สุดูใี่เราจะมีเพลงแบบสิบล้านเพลงแบบไปร้องให้ทุกคนได้ฟังจนแบบหูเปื่อยกันเลยทีเดียวแล้วนอกเหนือจากการร้องเพลงแล้วยังมีเพชรเซลล์การละคร สิ่งที่ทุกคนเนี่ยรีควสกันมาอย่างเยอะมากๆเลยนะคะก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะพวกเราเนี่ยจัดมาให้แล้วจนหนักจะเต็มเลยแล้วก็สองพันห้าเนี่ยเปบนฟิตแบบเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น High touch หรือว่าจะเป็นรีโฮสต์หรือว่าจะเป็นเซลฟี่ก็จะมีให้หมดเลยนะคะทุกคน<ช>ไม่ใช่การเซลฟี่แบบเราไปยืนตรงนู้นแล้วเขาถ่ายให้แบบนี้นะจะเป็นแบบว่าให้ถ่ายรูปในดีตรงนี้กับส<ช>ีคนอะไรนี้เ<ช>ลย<อ>แต่ว่าแบบบัตรอื่นก็ไม่ต้องหนัใจไปเราก็จะมีมมสูงสีนั่นเองใช่แล้วแต่ว่าบัตรอื่นอีก2ใบอะ่ะแบบว่าพันหกับ750อ่ะก็ได้ไฮทัชทุกคนเหมือนกันนะได้โปสเตอร์ด้วยใช่ แล้วก็นางงานเนี่ยเราจะมีขายกู๊ด้วยนะคะทุกคนซึ่งเป็นกู๊พิเศษเป็นกู๊แบบที่พิเศษมากๆแบบว่าไม่เคยขายที่ไหนมาก่อนและคิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะมีอะไรอีกไหมอะหมดแล้วก็ยังมีเล่นเกมด้วยกันด้วยนะอย่าลืมใช่เล่นเกมด้วยกันแล้วก็มีการตอบคำถามที่ทางคสงสัยนะคะแล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราติดตามออฟฟิเชียลประกาศนะอีกไม่นานเลยใช่ไม่นานเกินรอ ไม่รอเกินนานไม่นานจองที่แอปใหม่มันเป็นเว็บไซต์ใช่ไหมอีเวนต์ป๊อปค่ะอีเวนต์นี่ทุกคนทุกคนกลับกดไปที่หน้าโปรไฟล์เพเซลนะคะเราลงโปรเตอร์ไว้แล้วแล้วก็มีรายละเอียดบอกไว้หมดเลยนะเซลฟี่เดี่ยวหรือกลุ่มหรอคะกลุ่มเซลฟี่เป็นกลุ่มทวิตหนึ่งคนต่อเพเซลสี่คนค่ะใช่หรือว่าจะเป็นทวิตหนึ่งคนกับทีมงานทำไมอ๋อเป็นงานอะ ไปแล้วไหมใช่ไหมล่ะต้องไปแล้วต้องไปแล้วทุกอย่างรอดูเลยโอเคเอางี้ฝากกระจายข่าวไว้นะคะทุกคนกระจายข่าวกันด้วยนะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาอยู่ดูไลฟ์นี้ของพวกเราหลังจากที่เราก็ไม่ได้แบบมาไลฟ์กันแบบนานแล้วอะไรอย่างงี้ยเราก็จะมีแฟนมีครั้งแรกด้วยแล้วก็อยากจะเจอคนีะไปเจอเธอค เออเออเออประมาณนี้แหละทุกคนก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออะไรอีกก็สามารถถามที่เพจออฟฟิเชียลได้นะคะทุกคนสรุบวันนี้พวกเราต้องไปกันแล้วไปเจอการวันที่เท่าไหร่นะวันที่ยี่สเอ็ดเดือนหน้าอ๋อลกดบัตดวันที่เท่าไหร่นะวันที่31เดือนนี้จำกันได้ยังคะ 21เดือนหน้าสาสิบเอ็ดเดือนนี้ยี่สิบเอ็ดเดือนหน้า31เดเือนนี้ยี่สิบเอ็ดเดือนหน้าสาสิบเอ็ดเดือนนี้เากลายเป็นไรรู้ป้าเขาไปกดบัตรวันที่ยีิบเอ็ดเดือนหน้ามันดูแันนี้สามเอ็ดเดือนนี้โอเคโอเคไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย